ปัญหาคนไร้สัญชาติในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หมายถึง
ผู้ที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรทำให้ไม่ได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานในฐานะการเป็นประชาชนที่มีสัญชาติไทย
สอบต.จึงได้เข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าว เพื่อให้ทุกคนได้มีสิทธิที่เท่าเทียมกันในสังคมค่ะ
จากข้อมูลของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พบว่านับตั้งแต่ปี 2560 ถึงปัจจุบัน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงมีบุคคลไร้สัญชาติ หรือไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรที่อยู่ในประเทศไทยจำนวน 1,107 คน และอยู่ในประเทศมาเลเซียจำนวน 256 คน ดังนั้นศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้จึงได้ผลักดันให้เกิดกิจกรรมการตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร หรือไร้สัญชาติ โดยมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี 2560 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
และในปีที่ผ่านมาได้มีการเปิดกิจกรรมการตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรมขึ้น โดยมีประชาชนที่เดินทางเข้ามารับการตรวจสารพันธุกรรม จากในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียจำนวนกว่า 300 คน และยังมีการอบรมเพื่อสร้างความเข้าใจแก่ผู้เข้าร่วมโครงการอีกด้วย
โครงการตรวจสารพันธุกรรมเป็นการเริ่มต้นเพื่อกำเนิดชีวิตใหม่แก่พี่น้องที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรให้ได้รับสิทธิที่ควรจะได้รับทั้งสิทธิในการเข้ารักษาพยาบาล สิทธิในทรัพย์สิน เสรีภาพในการประกอบอาชีพการงาน ตลอดจนสิทธิทางด้านการศึกษาของเยาวชน เพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับการดูแลอย่างเสมอภาคและทั่วถึง
การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในพื้นแผ่นดินไทยด้วยกัน นับเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และสร้างความทัดเทียมในสังคมค่ะ